ทุกคนปลาอะไรจ๊ะ นอกจากปลาคาร์ฟมีปลาอะไรผสมเป็นหางแดงๆลองทายมา อืม เห็นไหมครับ นี่อยู่ที่ คลองแม่น้ำเจ้าพระยาก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเขาทำเป็นคลองค่ะ แถวตะวันแดงบ้านติดดินทุกคน อาหารปลาไม่รู้เขาวางไว้ที่ไหนจริงๆเขามีหยอดเหรียญอาหารปลาแต่ไม่มีอาหารปลาเขาเก็บหมดแล้วยังไม่ถึงเวลาแน่เลย ตอนเย็นๆจะมีคนเอา อาหารปลาเนี่ยคงจะมาเลี้ยงดูแต่ไกลสวยจะแดงแต่ไกลเลย ฝั่งนู้นไปดูกันเนี่ยฮะทุกคน บรรยากาศวิ่งออกกำลังกาย เหมือนปลาตะเพียนเลยทุกคน ดูชัดไหมเห็นชัดไหม อืม ถ้ามีแต่ปลาคราฟมันก็ดูธรรมดานะฮะต้องมีปลาชนิดนี้สีแดงๆหางครีบสีแดง ไม่แน่ใจปลาอะไรทุกคนนี่ตะวันแดงอยู่ตรงนี้เองข้างบนแล้วก็ขึ้นไปซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านติดดินนอนสบายมากทุกคน เยอะมากแล้วก็เราหมายตาข้าวมันไก่ไหหลำแพะตุ๋นนครสวรรค์ไว้มีโอกาสไปกินแน่นอนแต่ว่าตอนนี้กลับไปนอนก่อนเพราะรู้สึกมึนหัว นอนดึกนะทุกคน นอนดึกไปพักก่อน เดี๋ยวกลัวจะเหมือนกับอาการเมารถนะฮะไปนอนพักก่อนแป๊บหนึ่งที่บ้านติดดินนอนสบายมากแต่นอนดึกสบายแต่ว่ามันไม่หลับ มันไม่ง่วงอะทุกคนแต่นอนสบายมากบรรยากาศดีอากาศดีนอนติดแอร์ อากาศดีมาก เมื่อกี้เราพาไปดูสะพานเดชาติวงศ์ไม่ไกลจากบ้านติดดินเลยนะเดินลงมา เดินลงมาอีกทางหนึ่งทุกคนนี่ฮะจำหน่ายอาหารปลาหยอดตรงนี้ แต่ไม่มีอาหารปลา